Morning สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นี่วันนี้ผัดหน่อไม้ดอง
เรื่องเล่าเช้านี้7นาฬิกา
ใส่หมู
วันนี้ดัชชี่ไบโอ
แล้วก็ทอดปลาอินทรี
ค่ะโยเกิร์ตดัชชี่ไบโอผสมวุ้นมะพร้าวและมะขาม
ทอดปลาอินทรี
ให้คุณผู้ชมรายการเรื่องเล่า
นี่เราก็มี
รางวัลนะคะ
ปลูกใบชะพู
1,500 บาท
เดี๋ยวจะเอามากิน
ดัชชี่ไบโอออกรสชาติใหม่นะคะโยเกิร์ตดัชชี่ไบโอผสมวุ้นมะพร้าวและมะขาม
มาค่ะ
โยเกิร์ต
มาทานด้วยกัน
ที่มีโปรไบโอติกที่ดีและมีชีวิตกว่า 20,000 ล้านตัว ทั้งสายพันธุ์ LGG ที่มีส่วนช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและดีแลคทีสช่วยปรับสมดุลลำไส้ เพิ่มความอร่อย
ใช้ช้อนกลาง
ด้วยวุ้นมะพร้าว พร้อมด้วยรสเปรี้ยวหวานของมะขามอร่อยไม่เหมือนใครค่ะ
ชิมดูก่อน
อีกหนึ่งทางเลือกเพื่อสุขภาพลำไส้นะคะ ราคาถ้วยละ 15 บาท มีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศ ดัชชี่สนับสนุนให้คนไทยใส่ใจสุขภาพค่ะ
นั่นแปลว่าเรามีภาระจะต้อง
ปลาอินทรีเนี่ย
ท่านผู้ชมร่วมแสดงความเห็นใช่ไหม
ค่ะ10ท่านค่ะได้โยเกิร์ตดัชชี่ไบโอผสมวุ้นมะพร้าวและมะขามไปมูลค่ารางวัล
สั่งจาก ไลน์แมน
500 บาท
10ท่านแสดงความเห็นตามปกติเลยจะเป็นประเด็นไหนก็ได้
โลตัส เออ ถูกมากเลย
ว่ามะขาม มะขามเป็นเงื่อนไขมีโอกาสที่รสชาติ
ชิ้นละ40กว่าบาท
ดัชชี่ไบโอ
ผสมวุ้นมะพร้าวและมะขาม
มะขามเป็นเงื่อนไขข้อความให้โดนใจ
เอาอะไรหนูจะเอา
ว่ากันต่อท่านผู้ชมเราเป็นการส่งรหัสลับนิดหน่อย
ไม่เอาไม่ยุ่งนะ
10ท่านนะเดี๋ยวจะส่งมาให้เลย
ค่ะ
ว่ากันต่อท่านผู้ชม
ไม่ยุ่งเนาะ
มาดูประเด็นเกี่ยวกับกรณีคนไทยกลับบ้านหมาย
อย่า
หลัง
เอามาจิอย่ายุ่งได้ไหม
จากภาคกัมพูชา
อืม
เมื่อ 24 กรกฎาคม
เดี๋ยวถ้าเกิด
อพยพออกมา
ถ้ายุ่งนะ ไม่ต้องเลย
แล้วอพยพแบบ
ลงไป
รอบแรกไม่ไกลพอ เพราะกัมพูชาเนี่ยโจมตีเข้ามาในจุดที่มันห่างจากชายแดนเยอะก็อพยพซ้ำเมื่อวานนี้น่าจะเป็นวันสุดท้าย
อืม
มีการปิดศูนย์พักพิงอย่างที่สุรินทร์เนี่ยเป็นจังหวัด
ไม่เอา
นะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกัน มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือนอกจากการได้กลับบ้านหนึ่ง
จะอยู่ไปไหนเนี่ย
ไปเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะหนีออกมาตั้งแต่ 24 สองไอ้ลูกระเบิดที่ตกค้างอยู่เนี่ยจะทำกันยังไงท่านผู้ชมอย่างที่ทราบนะครับ เอาเรื่องลูกระเบิด เมื่อวานนี้ศูนย์ปฏิบัติการกู้ระเบิดแห่งชาติกองทัพไทยร่วมกับ EOD แจ้งว่าได้เก็บกู้สรรพาวุธ
หน้าด้านจริงนะไอ้
บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้สำเร็จแล้ว
ก็เหม็นอะ
จาก 800 กว่ารายการเนี่ยเก็บกู้แล้วสำเร็จเนี่ย 384 รายการ
ไม่ยอมจริงๆเนาะ
ในพื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี
แม่ง
1 ถึง 9 สิงหาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชม แล้วดูในจำนวนต่างๆเนี่ย BM21 นี่มีเยอะมากเลยนะ
ไม่ได้ปืนก็ยังจะเอาหนังกระติกมาก็ยังจะมาแบบ
ค่ะที่บุรีรัมย์นี่ 28นัดที่สุรินทร์189 นัดนะคะ
นี่
มาว่าไทย
ศรีสะเกษ 30 นัดอุบล 16 นัดนะคะ BM21
โอ้โหโคตรหน้าด้านเลย
นอกจากนั้นก็เป็นลูกปืนใหญ่ที่ก็ไม่น้อยศรีสะเกษโดนไป45 นัดทีเดียว
ค่ะ
มึงผลิต
บุรีรัมย์เนี่ย31 นัด
อยู่กับมือแท้ๆแล้วมึงก็ยังมาบอกว่า
โดยสรุป มีการพบสรรพาวุธระเบิดบุรีรัมย์เนี่ยรวมทั้งหมด 80 รายการที่ตอนนี้เก็บกู้สำเร็จแล้วนะ
หน้ามึงเนี่ย พวกมึงเนี่ยเวลาตายอ่ะ ตายเหมือน
สุรินทร์218 รายการค่ะศรีสะเกษ70 รายการอุบลราชธานี16 รายการ
จิตใจมึงหยาบ
แล้วก็ยังอาจจะยังตกค้างอยู่ท่านผู้ชม
หยาบช้า ไม่มีมนุษยธรรมไร้มนุษยธรรม
ก็มีคำแนะนำให้ความรู้ประชาชนว่าถ้าเจอสิ่งที่มันต้องสงสัยเนี่ยต้องทำอย่างไร โดยกองบัญชาการกองทัพไทยเมื่อวานนี้ก็ยังลงพื้นที่อยู่ ขณะที่กองทัพภาคที่2ก็ขอความร่วมมือประชาชน ยังคงมีบางพื้นที่
หน้าด้านอยู่ตลอดเวลา
ที่ยังหลงเหลือวัตถุระเบิดหรือวัตถุต้องสงสัยตกค้างกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและเก็บกู้ของเจ้าหน้าที่
จะเอาให้ได้
เพื่อความปลอดภัยสูงสุด
กองทัพภาคที่2ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนค่ะถ้าพบพื้นที่ที่ยังไม่ปลอดภัยหรือวัตถุต้องสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะคะหรือโทร191ได้เลยค่ะจะได้ประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปดำเนินการตรวจสอบเก็บกู้หรือทำลายนะคะ
ปลูกเอง
เมื่อวานนี้ลองไปดูที่น้ำยืนอุบล อำเภอน้ำยืน ยังคงมีการตรวจสอบตรวจพบและทำลายวัตถุระเบิดที่กัมพูชายิงมาตกในชุมชนไร่นาเรื่องสวนของชาวบ้าน
ทำไม
เราได้ภาพนี้มา EOD ทำลายระเบิด BM21 ที่กัมพูชายิงมาตกที่บ้านห้วยแก้วตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืน
มาหนูว่า หนูกินอะไรอ่ะ
เป็นทุ่งนาของชาวบ้านเป็นหลุมลึกลงไปประมาณเมตรครึ่ง
ไม่เอา
มีหัวจรวดฝังอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องวิทน้ำแล้วก็ตัก C4 จากหลุมค่ะ
ไป เข้าห้องหนูดีกว่าไหม
และ
ไป
เอาเครื่องตรวจโลหะสแกนลงไปด้านในของหลุมเพื่อจะนำระเบิด C4 ขนาด 8 ปอนด์หรือว่าประมาณ
มาหนูพัด
3-6 กิโลกรัม ที่เตรียมเอาไว้ไปไว้ในหลุมเพื่อจุดชนวนไฟฟ้าทำลายค่ะ
แต่มาตาเขา ไม่ดีสงสารมากเลยเนี่ย
สื่อนี่ก็ต้องถูกขยับออกไปประมาณสัก200 เมตรนะคะ
ไม่เอาเดี๋ยวเอาข้าวกิน
หลังจุดชนวน
เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
จรวด BM21 ถูกทำลายโดยสมบูรณ์นี่เป็นหลุมกว้างจากบ่อ4 เมตรเลยนะ
ไม่ได้หนูจะมาเนี่ยไม่ได้
นี่
แซลมอนหนูมีข้าวของหนูอยู่นู่น
ยกเป็นตัวอย่าง รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวน
กินไม่ได้แซลมอน
บอกวิธี
ไม่หนูหิวเนาะ
ทำลาย
ไป
เราไม่บอกต่อ
ไปของน้อง
ถ้าชาวบ้านพบแจ้งเจ้าหน้าที่ ท่านผู้ชมฮะ
แป๊บนึง
หลังจากนี้ท่านชาวบ้านปลัดอำเภอน้ำยืนบอกว่ายังไง
บอกถ้าชาวบ้านกลับเข้าที่พักอาศัยแล้วไปเจอหลุมลึกไม่กว้างหรือไปเจอวัตถุต้องสงสัยให้รีบแจ้งหน่วยงานราชการหรือผู้นำชุมชน
กินไม่ได้เดี๋ยว หนูกินข้าวหนูดีกว่า
อย่าไปเข้าใกล้นะคะเพื่อความปลอดภัย
หัวจรวด BM21 ที่ในน้ำ
กินไม่ได้ลูก
รวมทั้งหมด 63 หัวค่ะ
มอน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำลายหมดแล้ว
เดี๋ยวหนูไปกินไก่แม่ต้มไก่ไว้ให้หนูนู่นน่ะ
ที่ยังไม่พบ
หนูก็ไม่กินกัน
ขณะเดียวกันท่านผู้ชม
ช่วยอยู่ไปไหนวะเนี่ย
ไปดูที่อำเภอกาบเชิงสุรินทร์
อืม
ชาวบ้านพบเลย นี่ อำเภอกาบเชิงสุรินทร์ ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกัน และปรากฏว่าเมื่อวานนี้ เมื่อมีการอพยพกลับบ้าน
ไปดีกว่าค่ะ
ไปตรวจไร่นาป่าอ้อยไร่มันสำปะหลัง ไปเจอ BM21 ของกัมพูชาที่ยังไม่ระเบิด4 ลูก ปักอยู่แบบนี้เลย แจ้งอบต
โอ้ย
ประสาน PUD ตำรวจภูธรสุรินทร์ไปตรวจสอบ
มา มา
นี่
มาเธออยู่ไปไหน
ปักแบบนี้เลยน้องไบร์ท
มาแล้วคุณจะมา
เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้กันไว้เป็นพื้นที่อันตราย
4 ลูกปักฝังลงในดิน
มา
หัวจรวดชี้ฟ้าคล้ายกับดอกไม้เลยเนี่ย
ไปกินข้าวกันไป
คือตกลงมาแล้วยังไม่ระเบิดนะคะส่วนท้ายลงมาก่อนมันก็เลยฝังลงไปในดินส่วนหัวจรวดในชี้ฟ้า
ช่วยอยู่ไปไหนเนี่ย
เฉพาะตำบลด่านเนี่ยตำบลเดียวนะ
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่มาแล้วช่วยอยู่
เดียว 40 ลูกอะค่ะ BM21 อะ
นี่ ที่ตำบลด่านท่านผู้ชมจำได้ไหม ที่นี่ มีผู้เสียชีวิต จากกรณีระเบิดลง ก็คือน้องน้ำโขงอายุ8 ขวบ
ค่ะ
ที่เสียชีวิตในอ้อมกอดของคุณยายขณะส่งโรงพยาบาล ขณะที่มีญาติอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิต ส่วนพ่อน้องน้ำโขงบาดเจ็บสาหัสชื่อคุณอภิสิทธิ์
โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะคุณพ่อ
เนี่ยฮะ กาบเชิงนี่หนักอย่างที่บอกไป
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่
พูดถึงกาบเชิงท่านผู้ชม ถ้าเราดูรายละเอียดก็จะเห็นภาพ
เยอะ
นี่ ความเสียหายเนี่ยนะ
ทำอะไรอยู่นั่น
กรณีของบ้านหลังนี้ จำได้ใช่ไหมฮะ ถึงขนาดนี้
กินข้าวไปหรือเปล่า
ตากับยายเจ้าของบ้านยังพูดไม่ออกเลยนะ เพราะหลาน8 ขวบน้องน้ำโขงเนี่ยเสียชีวิต หลานคนโตน้องผู้หญิง อันนั้นก็ได้รับบาดเจ็บ
อะไรนะ
ขณะที่ตัวพ่อก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ที่มันพาท่านทูตไปว่า
อาการสาหัส
F-16 ของเรา
ขณะที่ข้ามไปดูที่สุรินทร์
ไปถล่มบ้านไปถล่มมัน
ขออภัยศรีสะเกษ
ไปถล่มพลเมืองมัน
ไฟ หลังบ้าน
เฮีย ลูกระเบิดตั้งจะมีสนิมตั้งแต่
ชาวบ้านนี่
กี่ชาติที่แล้ว
ชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่
มันไม่อ่านเนี่ยว่ามันอธิบายเนี่ยอธิบาย
โตำบลหนองแสอำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ ชาวบ้านทยอยกลับภูมิลำเนาหลังอพยพออกไปในวันที่
ท่านทูตเขาก็ยืนงงเนาะ เขานึกว่าเขาโง่มั้งอะ
14 คุณปุณณเกียอายุ 45 ปี
พวกมึงยังโง่แล้วยังแบบฉลาด
กลับไปตรวจสอบบ้านญาติซึ่งเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่กัมพูชาน้องไบรท์
ไปอธิบาย
คุณปุณณธีเล่านะคะว่า 24 กรกฎาคมตอนที่ปะทะกันเนี่ยพื้นที่เนี่ยได้ยินเสียงปืนดังสนั่นก็เลยรีบอพยพค่ะ
ไข่อะถ้ามันระเบิดอะมันไม่มีมาแบบ องเอิงโอ้ยแล้วมีจัดฉากด้วยนะเว้ย
วิถีกระสุนเนี่ยมันมากว้างมากนะคะ
จัดค่ะ
บ้านที่เห็นเนี่ยคือบ้านของน้า
นี่อย่างจริง
ตอนนี้น้ายังอยู่โรงพยาบาล คุณนาทีก็เลยมาดูบ้านแทน พบว่าโครงสร้างไม้กับปูนเนี่ยเสียหาย